วันนี้เรือจอดที่เกาะเบอร์มิวดาครับมาเล่นน้ำทะเลครับวันนี้น้ำเย็นมากๆครับเดินจากเรือประมาณ สิบห้า นาทีครับเรือจะจอดที่นี่หนึ่งคืนครับสองวันหนึ่งคืนครับแล้วเดี๋ยวเราเดินไปที่ชายหาดกันครับ นี่ครับเล่นน้ำกลางมหาสมุทรแอตแลนติกเลยครับเป็นเกาะกลางมหาสมุทรนะครับ จริงๆจะเรียกแท็กซี่ไปก็ได้ครับแต่ว่าเดินก็ชิลกว่าครับประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีครับเดี๋ยวเรามาเล่นน้ำที่นี่กันครับวันนี้ นี่ครับวีโก้มาถึงนี่เลยครับไฮลัก น้ำทะเลเย็นมากๆครับอยู่ที่ประมาณ สิบแปด องศาครับเมื่อเช้าเดินมายังมีแสงแดดอยู่เลยครับเกาะเบอร์มิวดาเนี่ยเป็นเกาะกลางมหาสมุทรแอตแลนติกนะครับอากาศเปลี่ยนบ่อยมากๆครับนี่ครับมากับเพื่อนในวงครับกล้องเนี่ยเป็นฝ้าเลยครับอากาศค่อนข้างจะเย็นครับกว่าจะลงมาลงน้ำได้เนี่ยต้องทำใจก่อนครับเกาะเบอร์มิวดาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของประเทศอังกฤษนะครับอยู่ในเขตของประเทศอังกฤษครับได้ทำงานด้วยเที่ยวไปด้วยครับอันนี้มือเบสครับมือเบสเพิ่งมาใหม่เมื่อวานเองครับทะเลตรงนี้ถ้าเป็นกลางวันอ่ะน้ำใสมากๆครับเมื่อเช้าฝนตกด้วย